เห็นไหมครับลักษณะของโลหะนะครับที่ผิวนะครับเป็นเส้น นี่แหละครับ ให้ดูลักษณะนี้เอาไว้นะครับนี่คือลักษณะของของโบราณใช้คำนี้เลยนะครับหล่อโบราณ นะครับแล้วผิวลักษณะนี้ ในหลวงพ่อเงินเองก็มีแต่ว่าไม่ได้มีทุกจุดนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลักษณะของมวลสารด้วย ลักษณะการหลอมด้วยนะครับถ้าเป็นนวะปุ๊บนะครับเส้นเนี่ยจะตัดเป็นตาราง ตามุ้งเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อลักษณะสำริดนะครับเนื้อสำริดนะครับ ซึ่งก็เป็นเนื้อที่มีพูดถึงในประวัติการสร้างนะครับมันพูดถึงในประวัติการสร้างอันนี้เราดูบริเวณผิวเนี่ยจะหดเหี่ยวเหมือนผิวของมนุษย์เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยชัดมากนะครับ ของลักษณะของ การเซตตัวของโลหะในการหล่อนะครับดูนะครับ นี่คือของที่ต้องมีนะครับ ซึ่งพระฉีดจะไม่เจอนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราจะเห็นผิวนี่คือธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ ถึงได้บอกว่านะครับวันนี้ศึกษาได้อีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราดู นะครับองค์อื่นบ้างนะครับดูองค์อื่นบ้างนะครับ
นี่ที่อาจารย์จับแต่ละองค์เนี่ยจับไปจับมาแต่ละองค์มาดูได้หมดเลยความเก่าต่างกันเลยว่าแต่ละองค์ไม่เหมือนกันแต่ความเก่ายืนยันว่าเป็นของที่ไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่
นะครับคือลักษณะของการสร้างพระหล่อโบราณนะครับจะต้องมีหุ่นเทียนนะครับต่อองค์ หนึ่งองค์ต่อหนึ่งหุ่น แล้วทุกหุ่นเวลาก่อนที่จะหล่อมาเนี่ยช่างเขาจะมีไม้ในการแต่งนะครับ ด้วยเพราะฉะนั้น handmade เนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งหุ่นหนึ่งบล็อกหนึ่งหุ่นหนึ่งบล็อกนะครับจะต้องทำใหม่ทั้งหมดเพียงแต่ว่าหลายคนที่บอกคำว่าสร้างโดยบล็อกประกบ จริงๆอ่ะก็ประกบทุกองค์แหละแต่ประกบตั้งแต่หุ่นเทียนแล้วก็มีการแต่งนะครับการทำงาการทำตอกโค้ดนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวชมอย่างอื่นบ้างนะครับ เรื่อยๆนะครับเพราะว่า คุยกับพี่คมสารไว้แล้วว่า นะครับเราจะมีการนัดคุยกันเรื่อยๆ
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆขยายการศึกษาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้พี่คมสารตั้งใจให้ดูว่า มีหลายเนื้อนะ
ครับหน้าเดียวกันแต่เขาทำหลายเนื้อ
นะครับ
แล้วมีทั้งทองคำเปียกทอง
นะครับ
อาจารย์โจ้เป็นคนอธิบายเลยครับเชิญครับ
นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ เสียงนะครับ เสียงก็จะ กังวานก้องหรือป้อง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 แบบนั้นนะครับจะไม่ทึบนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นเนื้อนวะคราวนี้เนื้อเนี่ยเนื้อสำริดจะมีอยู่สามเนื้อด้วยกันนะครับอันนี้บันทึกไว้ปี สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งคือมีสำริดที่เดชสำริดที่เดชนี่คือเนื้อเป็นสีทองแดง นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็สำริดเดชมีสองสีมีเป็นทองแดงนะครับ คือ <coughs> ออกสีแดงออกสีเหลืองแล้วก็สีขาว แต่สีขาวเนี่ยสำริดเราเชื่อว่าผสมเงินก็น่าจะออกมาเป็นสีดำซึ่งเราเคยเจอพระที่เป็นเนื้อเนื้อดำเนี่ยแต่สแกนมาปุ๊บเนี่ยเจอเงินประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นก็คือเชื่อว่าเป็นเขาเรียกว่าสำริดที่โชค นะครับมีสำริดที่เดชสำริดที่โชคสำริดที่โชคเนี่ยคือตอนสร้างมาเนี่ยเนื้อเป็นสีขาว นะครับแต่คิดว่าอยู่ไปเนี่ย คือเป็นสีดำนี่แหละ
ครับ
นะครับคราวนี้ก็จะมีลักษณะเนื้อดำ ที่เป็นลักษณะผิวแบบเนื้อนวะนะครับแล้วก็มีลักษณะเขาเรียกว่า มีหยดของทองอยู่นะครับซึ่งอันนี้เราเคยสแกนแล้วนะครับคือเป็นทองคำแท้
ครับ
นะครับเคยสแกนแล้วเดี๋ยวดูผิวก็ได้นะครับเอาดูตั้งแต่ทองคำเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือพระทองคำนะครับพระเปียกทองจากแบบนี้นะครับ เห็นผิวไหมครับลักษณะนะครับ นี่คือมาจากการหล่อแบบโบราณเหมือนกันครับ หล่อโบราณเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับพระเนี่ยจะมีลักษณะของถ้าเป็นทองคำเนี่ยจะมีเหมือนรอยผุกร่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ผิวเนี่ยแน่นอนครับ มีลักษณะการยุบหดเพราะว่าทองคำว่าพระทองคำเนี่ย ไม่ใช่ทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทองเนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเฉลี่ยทั้งองค์บางทีบางตำแหน่งก็แปดสิบ
ครับ
บางตำแหน่งก็เจ็ดสิบสี่แล้วแต่เลยครับ
บางตำแหน่งโดยเฉพาะก้นเนี่ยเก้าสิบกว่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะการหดตัวของโลหะเช่นเคยครับเหมือนกับผิวที่เป็นตะไบแต่ว่าไม่ใช่ครับ เห็นไหมครับจะมีการหดลักษณะ ของโลหะเกิดขึ้นนะครับนี่คือนี่คือผิวของเนื้อทองคำนะครับนี่คือธรรมชาติ ซึ่งอย่างเช่นเคยครับปัจจุบันไม่เจอนะครับไม่เจอ ฉะนั้นเวลาการตรวจเราง่ายมากนะครับ เราหนึ่งเราดูได้ตั้งแต่ผิวแล้วนะครับแล้วเราก็ไปสแกนดูอีกนะครับ ดูค่าองค์ประกอบต่างๆเห็นไหมครับ นี่คือนี่คือการหล่อโบราณเจอเหมือนกันหมดนะครับ การเกิดลักษณะแบบนี้ของผิวเนี่ย ไม่ได้เป็นเพียงเฉพาะการมีโลหะอื่นผสมอย่างเดียวที่ไม่เท่ากัน นะครับยังมีเรื่องของการหล่อที่แต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีการหล่อเย็น การหล่อไม่มีเครื่องแวคคัมที่ฉีดและดูดเข้ามานะครับจะต้องค่อยๆให้เย็น นะครับ แล้วก็ค่อยๆเทอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการไล่อากาศเนี่ยไม่ดีเหมือนปัจจุบันนี้นี่คือให้ดูผิวเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่เหมือนกันครับ มีลักษณะที่เหมือนกับรอยตะไบนะครับนี่ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เพิ่นผิวทองคำก็จะสะท้อนเยอะหน่อยนะครับ แล้วค่อยๆดูนะครับอันนี้ก็คือหลักที่เราต้องดูนะครับค่อยๆดู นี่นะครับเห็นไหมครับลักษณะผิว เป็นการหดของโลหะนะครับ เวลาเซตตัวนะครับ อย่างนี้ยิ่งชัดเลยนี่นะครับ จะเห็นได้เลยว่าเราจะดูเหมือนที่เคยพูดเหมือนลายลูกน้ำนะครับหรือถ้าเป็นพระสมเด็จก็เรียกว่าผิวสังขยาแต่ละเอียดนะครับละเอียดนะครับ ท่านดูเนี่ยเราถือว่านี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นทุกตำแหน่งด้วยนะครับ ทั้งองค์นะครับ ผมจะค่อยโฟกัสเรื่อยๆนะนี่ข่าวก็เป็นนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่คือธรรมชาติทั้งหมดของการหล่อนี่คือผิวเนื้อพระทองคำนะครับ คราวนี้เราไปดูอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นทั้งองค์ แต่ถามว่าดู สิบ เอ็กซ์ เห็นยากใช้คำนี้ดีกว่าบางคนตาดีมีประสบการณ์อาจจะเห็นนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับที่มี ทองนี่นะครับ อ่าท่านดูผิวก่อนเลยนะนี่คือความต่างนะครับอ่าให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะผิวโลหะผสมนะครับ ด้านบนบริเวณนี้นะครับให้ดูนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะ จะคล้ายๆกับด้านบนนี้ ตารางก็จะชัดมาก นะครับมีความใกล้เคียงนะครับ ดูที่หน้านะครับในที่ตาแล้วลักษณะของการหดเนื้อโลหะแบบนี้จะมีตลอดทั้งองค์นะครับถ้าเป็นพระกริ่งปวเรศนะครับ มีทั้งองค์ ไม่ได้มีจุดใดจุดหนึ่งนะครับให้ดูนะครับ เพราะต้องบอกทุกท่านว่า ผมมีโอกาส ดูมามากแล้วด้วยในส่วนที่เป็นพระซื้อขายในราคา จริงๆราคาราคาที่เคยมาผ่านที่เนี่ยอันนั้นสิบห้าแต่ราคาหลักสาม สี่ ห้าสิบ ล้านเนี่ยเคยดูมาแล้ว นะครับผิวจะอย่างเงี้ยครับ คือ ไม่มีเรียบนะครับ ไม่มีมัน แต่จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งองค์นะครับแต่ไม่ใช่ว่าท่านไปอยู่ปุ๊บไปหยิบผ้าคลุขามาเลยนะไม่ใช่นะครับอันนี้เราดูกำลังสูงนะ ถ้าดูจริงๆก็จะนวลตาแล้วก็จะเรียบนะครับจะเรียบเหมือนกันหมดนะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ทองคำเนี่ยเป็นลักษณะทองคำที่แบบ หลอมและหยดลงมา
ครับ
นะครับในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจะหยดลงมาในบริเวณลายที่มีการทำไว้แล้วนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยเวลาเราดูนะครับ ที่เราเห็นเป็นร่องรอยต่างๆเนี่ยจริงๆอันนี้ก็คือ เป็นร่องรอยที่มีการแต่งตั้งแต่เป็นหุ่นเทียนมาแล้วนะครับแล้ว ให้ดูนะครับทุกรอยทุกรอยที่มีการเว้าทั้งหมดนะครับแต่งมาตั้งเป็นหุ่นเทียน แล้วพอหล่อมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะการหดของโลหะแม้กระทั่งพระศกเดี๋ยวไปดูที่พระศกก็ได้เหมือนกันหมด นะครับเหมือนกันหมด นี่คือคือความพิเศษนะครับของพระกริ่งปวเรศเนี่ยดูนะครับ ในพระศกแม้ว่าจะตอกมาก็ตามเนี่ยแต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยเหมือนกัน จะมีลักษณะถ้าเป็นพระสมเด็จผมจะบอกว่าผิวสังขยาเลยเนี่ยตรงเนี้ยจะมีเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือ
ครับ
คือลักษณะนะครับของ พระกริ่งปวเรศแล้วกันเราเรียกตามนี้นะครับ
อันอันนี้ที่อาจารย์เปิดสององค์นี้คือหน้าเดียวกันนะครับลักษณะหน้าเดียวกันแต่คนละเนื้อแค่นั้นเอง
อ่า ใช่ครับ
อันนี้องค์ที่สามก็หน้าเดียวกัน
ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับปัจจุบันแล้วกัน ปัจจุบันในวงการเรียกหน้านาง
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุยกับพี่คมสารไว้แล้วนะครับว่าในเรื่องราวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะตามกันดูว่า ประวัติจริงๆลักษณะการสร้างเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่นี้ก็เรียกเหมือนกับพระสมเด็จเราหยิบมา องค์นี้เราบอกเรียกลุงพุทธไว้ก่อน
อ่า
ว่าเดี๋ยวเราเราไปถอดรหัสกันนะครับเราไปตามกันมาอันนี้คือเนื้อนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าสำริดที่เดชนะครับก็คือ เนื้อที่เป็นลักษณะของทองแดงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าออกไซด์เนี่ยเป็นสีเขียวจะมีประกบ ติดอยู่เลยนะครับนะครับ เราเห็นได้ว่าผิวเนี่ยก็จะมีลักษณะการยุบหดเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าองค์นี้เป็นพระที่แก่ทองแดงเยอะ ความต่างกันคือว่าลักษณะของการหดที่เป็นลายเส้นแบบเหมือนลายเส้นแบบเนื้อผสมเนี่ยจะไม่ค่อยมี
ครับ
นะครับจะน้อยหน่อยนะครับอันนี้ก็ดูได้นะครับ แต่ถามว่ามีไหมนะเห็นอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องศึกษาเนี่ยให้ดูนะครับนี่ผมให้ดู นี่ไม่ใช่ไม่ใช่การแต่งตะไบนะครับไม่มีนะครับ พระโบราณเนี่ยก็คือเต็มที่แค่ขัด ขัดคราบดิน นะครับที่เป็นดินวัวขี้วัวเนี่ยออกเท่านั้นเองแต่รอยการหดนี่จะมีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเนื้อที่แก่ทองแดงมากนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ถ้ามีเนื้ออื่นเข้ามาด้วยเนี่ยลักษณะการหดจะไม่จะไม่เหมือนกันละนะครับส่วนใหญ่พระที่เป็นเนื้อดำนะครับ เนื้อทองคำเนี่ยก็จะมีความ ชัดนะครับส่วน บริเวณการตอกพระศกก็จะเห็นได้ว่าไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็มีถ้าเทียบกับองค์ก่อนหน้านี้เราก็เห็นว่าตรงนี้มีการตอกเกยกันด้วย นี่นะครับ
ครับ
นี่ธรรมชาตินะครับจะมีตอกเกยกันอยู่นะครับ หน้าเดียวกันมีหลายเนื้ออันนี้คือที่พี่คมสันตั้งใจจะ
ใช่ครับ จะสื่อ
สื่อนะครับให้ดูนะครับ
ครับ
คือพระที่เนื้อดำทั้งหมดนะครับที่เป็นพระกริ่งประเวศที่ออกไปทางสีนวะเนี่ยเป็นโลหะผสมนะครับตั้งแต่สำริดเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราดูผิวเนี่ยดูง่ายแต่ถ้าเป็นพระใหม่ ก็คือเดี๋ยวนี้เขาทำสีได้แล้วนะครับเห็นไหมครับเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณตำแหน่งใดก็ตามนะครับ จะมีลักษณะรอยเส้นการหดของโลหะทั้งหมดนะครับนี่คือธรรมชาติ นะครับ ธรรมชาติความเก่าเลยนะครับ ใครที่ชอบพระกิ่งเปาเรศนะครับผมบอกเลยว่านี่คือเสน่ห์นะครับ ของผิวเห็นไหมครับ และที่มันคือไม่ได้เท่ากันหมดทั้งเนื้อด้วยนะ บางบริเวณก็ชัดบางบริเวณก็น้อยนะครับนี่คือ นั่นคือความเป็นธรรมชาตินะครับ ให้ดูบริเวณนี้นะครับเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแค่รู้ว่าบริเวณใดอ่ะที่จะแก่อะไรมากกว่ากันนะครับ นะครับก็จะเห็นได้ว่า ลักษณะนี้เหมือนกันหมดนะครับถ้าใครดูนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราลองดูนะครับ มีอีกเรื่องนึงครับโค้ด นะครับเมล็ดงานะครับ องค์นี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับให้ดูด้านด้านขวามีสี่ ด้านซ้ายน่าจะมีห้าไหมครับเป็นเก้าลองดูนะครับ อ่าใช่นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ถ้า <coughs> เอาตามวัดบวรเนี่ยเขาก็มีเขียนเอาไว้ว่าในหนังสือนะครับว่า ถ้าไม่มีใช้ช่างคนเดียวเนี่ยตอกหนึ่งเมล็ดงาเอ้ยช่างคนเดียวไม่ตอก สองคนที่ตอกหนึ่งเพราะเนี่ยจำนวนการตอกเนี่ยก็คือคูณจำนวนช่าง คูณสองนะครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นเปียกทองนะครับเปียกทอง พอเปียกทองปุ๊บเนี่ยข้างในโลหะจะเป็นส่วนใหญ่เป็นทองแดงอยู่แล้วสำริดนะครับ แล้วก็เสียงจะแน่นจะต่างกันกับที่เป็นทองคำนะครับ ถ้าเป็นทองคำเนี่ยเสียงจะก้องกังวานนะครับ อันนี้เราเขย่าเราก็รู้แล้วว่าเนื้อเปียกทองหรือเป็นเนื้อทองคำนะครับอ่าเดี๋ยวเขาดูดูผิวนะครับ
แต่แต่เปียกทองในสมัยก่อนเนี่ยยังไงความความความเวลาการเวลาผ่านไปเนี่ยก็ยังเหมือนทองนะครับไม่เหมือนกับทองชุบ
เปียกทอง
อยากให้อาจารย์โจ๊กอธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง
อย่างนี้ครับคือ โดยการเปียกทองเนี่ยลักษณะของทองเนี่ยก็คือจะเป็นการละลายประหลอดมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็เปียกเพราะเนี่ยในส่วนของประหลอดเนี่ยก็จะให้มีความวาวอยู่แล้วแล้วก็ลักษณะพระเนี่ยเป็นลักษณะการเล่นแร่แปรธาตุนะครับแล้วก็ผิว
ครับ
เหมือนเดิมครับ
ไอ้ที่มันหดนี่ก็คือจากเนื้อในของเขา
เนื้อในครับอันนี้ไม่ใช่เนื้ออ่าจากเนื้อในเป็นยังไงเนื้อนอกเป็นยังไงอันนี้คือจะเป็นดอกพิกุล นะครับที่ ดอกพิกุลจะเห็นว่าพระที่เป็นจีวรดอกพิกุลเนี่ย ก็คือทำดอกพิกุลตั้งแต่หุ่นเทียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ พอหล่อออกมาก่อนที่จะเปียกทองครับข้างในก็จะเป็นเหมือนกับผิวสังขยาเลยนี่คือธรรมชาติเป็นเหมือนกันหมดนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ รอบๆนะครับเราจะเห็นได้ว่า รอยที่เป็นลักษณะการหดของโลหะเหมือนกันครับมีทั้งองค์เช่นเดียวกัน อันนี้แหละครับคือ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะสำคัญของพระกริ่งปวเรศนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ดูพระศกด้วยนะครับ พระศกแม้ว่าคนตอกมีความชำนาญจะตอกเป็นลักษณะแนวเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันอาจใช้คำนี้แล้วกัน
ครับถูกต้องครับ
แนวตอกนะครับยังมีลักษณะแนวเดียวกันอยู่นะครับแต่ไม่เหมือน
นอกนอกจากพระศกแล้วจีวรพิกุลก็ลักษณะเดียวกันครับไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ละองค์ก็ ไม่ใช่ว่าอยู่ตำแหน่งเดียวกัน
นี่นะครับลักษณะการหดของเนื้อใน